หลอกให้เด็กกลัวแบบนี้มันช่าง ในเมื่ออีกฝ่ายเป็นอเล็กเขาก็ไม่สามารถพูดจาหยาบคายได้เช่นกัน ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงแค่รับปากกับโจโจอย่างจริงจังโจโจไม่ต้องกลัวพี่จะไม่มีวันทำร้ายโจโจแน่นอน โจโจยังไม่เชื่อหนูน้อยจึงลองถามอย่างเชิงไปว่าถึงแม้ว่าวิทยาศาสตร์ของหนูและพี่ใหญ่จะไม่เหมือนกัน แต่พี่ใหญ่จะไม่จับหนูไปทดลองใช่ไหม ที่หนูน้อยเป็นกังวลที่สุดก็คือเรื่องนี้นี่เอง เธอหมายถึงเรื่องที่เธอวาดยันได้ใช่ไหมเขาไม่ให้โอกาสเธอได้พูดจาอ้อมค้อมฉินเริ่นตัดสินใจถามออกไปตามตรง โจโจสูดลมหายใจเขาหนูน้อยกอดกระเป๋าเอาไว้แน่นแล้วพูดอย่างระมัดระวังพี่ใหญ่ก็รู้ด้วยหรือ อืมพี่ซื้อยันมาจากปู่หลิวสองแผ่นยันไฟใช้ดีมากพี่พอจะซื้อจากโจโจเพิ่มสักสองสามแผ่นได้ไหม เอ๊ะ ท่าทีของเขาเหนือความคาดเดาของหนูน้อยไปมากโจโจมองเขาด้วยความงุนงงความระมัดระวังในใจของหนูน้อยผ่อนคลายลงแล้วถามอย่างไม่แน่ใจพี่ใหญ่จะขอซื้อยันจากหนูหรือ เขาเดินบนเส้นทางของวิทยาศาสตร์ไม่ใช่หรือ ดูเหมือนเขาจะเดาความคิดของเธอออกฉินเริ่นตอบรับด้วยรอยยิ้มว่าปลายทางของวิทยาศาสตร์คือศาสตร์อภิปรัชญามันก็เหมือนกันแหละ แม้ว่าเขาจะยึดตามหลักวิทยาศาสตร์แต่ต้องยอมรับเลยว่าในชีวิตของเขามีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นโดยที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจอธิบายได้ที่เขาไม่เคยพูดให้ใครฟังก็คือที่จริงเขาเชื่อมาโดยตลอดว่าโลกใบนี้มีเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่จริง เขาพูดว่าศาสตร์อภิปรัชญาของโจโจยึดถือตามคำพันโจอี้เหมือนกันไม่ใช่หรือเบญจศาสตร์ห้าแขนงของหลักอภิปรัชญาประกอบไปด้วยภูเขาการแพทย์ชีวิตการทำนายและการดูซึ่งศาสตร์การแพทย์ในบรรดานี้ก็คือแพทย์แผนจีนนั่นเองซึ่งการแพทย์แผนจีนเป็นคนละระบบกับการแพทย์แผนตะวันตกเท่านั้นแต่ใครจะบอกได้บ้างว่าการแพทย์แผนจีนไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ใช่ใช่แล้ว โจโจพยักหน้าเป็นไก่จิกข้าวเปลือกดวงตาของหนูน้อยเป็นประกายขณะมองไปยังเขาพี่ใหญ่ของเธอช่างรู้ลึกรู้จริง หนูน้อยไม่คาดคิดเลยว่าพี่ใหญ่จะศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์เหนือธรรมชาติด้วยหนูน้อยรู้สึกราวกับว่าตนเองได้รับการยอมรับแล้วเธอยืดอกอย่างภาคภูมิใจแล้วพูดว่าไม่ผิดขอเพียงแค่กระทำทุกอย่างโดยยึดมั่นหลักความดีเช่นนั้นก็จะต้องเป็นเรื่องดีแน่นอน ไม่ต้องสนใจว่ามันเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือหลักเหนือธรรมชาติขอเพียงแค่มันเป็นประโยชน์ก็พอแล้ว อืมใช่แล้วฉินเริ่นยิ้มให้หนูน้อยในที่สุดเขาก็รู้สึกเบาใจราวกับยกภูเขาออกจากอก คำพูดเพียงไม่กี่คำทำให้โจโจมองฉินเริ่นในมุมใหม่หนูน้อยไม่หลบเขาแล้วเธอวิ่งไปตรงหน้าเขาแล้วจับมือเขายังสนิทสนมพร้อมกับเงยหน้าถามพี่ใหญ่หนูยังมียันอื่นด้วยพี่อยากได้ไหม มียันอะไรบ้างล่ะฉินเริ่นถามด้วยความสงสัยเพราะเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าหนูน้อยยังมียันอะไรอีก โจโจรีบเทของในกระเป๋าออกแล้วหยิบยันขึ้นมาแนะนำทีละแผ่นนี่คือยันสงบสุขยันคุ้มกันยันเรียกทรัพย์ยันชำระล้างยันเปิดทาง ฉินเร่นพยักหน้าเขาขอซื้อเธออย่างละห้าแผ่นตอนนี้โจโจมองว่าเขาเป็นคนในครอบครัวแล้วหนูน้อยจึงโบกมือปัดอย่างใจกว้างหนูไม่คิดเงินหนูให้พี่ใหญ่ฟรีๆต่อไปนี้ถ้าพี่ใหญ่อยากได้ยันอะไรก็บอกหนูได้หนูจะวาดให้ ขอเพียงแค่พี่ใหญ่ไม่จับเธอหั่นเป็นแผ่นไม่ว่าอะไรย่อมคุยกันได้ทั้งนั้น อืมขอบคุณโจโจนะแต่ขนาดพี่น้องยังต้องสสางบัญชีให้ชัดเจนพี่ต้องให้เงินเธออยู่แล้ว บังเอิญกับที่บัตรธนาคารอยู่บนโต๊ะพอดีเขาจึงโอนเงินให้เธอ โจโจไม่มีโทรศัพท์มือถือหนูน้อยจึงไม่ได้รับข้อความเธอชะโงกหน้าไปดูว่าเขาโอนมาเท่าไหร่ผลปรากฏว่าเมื่อหนูน้อยเห็นเลขศูนย์เป็นชุดขนาดนั้นเธอก็ตกตะลึงทันที เยอะเกินไปแล้วใบละสองหยวนก็พอ ไม่เป็นไรยันของโจโจมีมูลค่าฉินเร่นกลับไม่ได้สนใจอะไรท่าทีของผู้ที่รวยจนมองเงินเหมือนมูลสัตว์ทำให้โจโจอิจฉามาก เพราะหนูน้อยก็อยากมีเงินแบบนี้เหมือนกัน หลังจากพูดคุยกันไม่ได้สักพักฉินเร่นก็ไปทำการทดลองต่อเขาให้โจโจเล่นอยู่บนโต๊ะตัวข้างๆเขาโดยเขาเหลือบมองหนูน้อยเป็นระยะ เมื่อเห็นว่าเธอรออยู่อย่างเชื่อฟังเขาถึงได้วางใจ ในตอนกลางวันเขาพาเธอไปที่โรงอาหารใหญ่ของมหาวิทยาลัยเอโรงอาหารใหญ่แห่งนี้มีอาหารที่รสชาติอร่อยและมีชื่อเสียง หลังจากเอาผลไม้มาให้เธอหนึ่งชุดฉินเร่นจึงพูดขึ้นว่าโจโจนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะไปซื้อข้าว อื้อโจโจกัดแตงโมรสชาติของมันหวานมากเสียจนหนูน้อยยิ้มตาหวาน เป็นเด็กดีนะเขาลูบหัวเธอแล้วถึงได้เดินออกไป โจโจพุ่งความสนใจไปยังผลไม้ในจานของตัวเองแต่หลังจากนั้นไม่นานจู่ๆฝั่งตรงข้ามก็มีเงาดำมาปรากฏตรงหน้าเธอ สวัสดีหนูน้อยอันยิ้มด้วยใบหน้าที่เป็นมิตรฉันขอนั่งตรงนี้ได้ไหม